มาต่อกันที่อีกหนึ่งงานดีๆค่ะ ก็คืองานร่วมน้อมรำลึก 153 ปีนะคะ วันละสังขารสมเด็จโตพรหมรังสีค่ะ พร้อมกิจกรรมเสริมดวงเสริมบารมีจัดใหญ่จัดเต็มนะคะ พระสงฆ์ 108 รูปจากทั่วประเทศมารวมพลังกันค่ะ ที่ฟ้าให้ทีวีลำลูกกานะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีแจกถุงยังชีพ 1,000 ชุดนะคะ แล้วก็โต๊ะจีนเนี่ยเลี้ยงทั้งงานนะคะ รวมไปถึงชมพิพิธภัณฑ์พุทธศิลป์สุดอลังค่ะ และที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ ทุกคนที่มาร่วมพิธีนี้ค่ะ จะได้รับพระสมเด็จนะคะ จากผอ.ฟ้าพรทิพาสุพัฒนุกูลนะคะ กลับบ้านไปเป็นสิริมงคลกันทุกคน ไปรับชมรายละเอียดกันเลยค่ะ
น้อมรำลึกคล้ายวันละสังขาร สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี สมเด็จโตวัดระฆัง พระอมตะมหาเถราจารย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านมรณภาพบนศาลาเก่าวัดบางขุนพรหมใน วันเสาร์แรม2ค่ำเดือน 8 ปีวอก ตรงกับวันที่ 22 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2415 ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สิริอายุรวม 84 ปี อยู่ในสมณเพศ 64 พรรษา เป็นเจ้าอาวาสครองวัดระฆังโฆสิตารามได้ 20 ปี ผอ.ฟ้าพรทิพาสุพัฒนุกูล ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี และพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์พุทธศิลป์ มรดกไทยมรดกธรรม สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และประธานมูลนิธิ ผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน และประชาชน ร่วมงานรำลึก 153 ปี วันมรณภาพ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งจะจัดขึ้นณพิพิธภัณฑ์ อนุรักษ์พุทธศิลป์ มรดกไทยมรดกธรรม สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 29/20 หมู่ 21 เทศบาลซอย 1 ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี
วันที่ 22 มิถุนายน 2568 ตรงกับวันละสังขารของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมทรังสี ผอ.ฟ้าพรทิพาเรียนเชิญพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้าน ทั้งหมดทั้งมวลที่เคารพและศรัทธาสมเด็จโตมาร่วมบุญกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นมงคลที่ยิ่งใหญ่ก็เรียนเชิญทุกๆท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ